เอาหวายแล้วกันหวายแล้วกัน เอาให้หวายแล้วกัน อ่ะ ไอ้หวายจะใช้แพลตฟอร์มถูกไหมนะ การใช้แพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ต ถ้าครูยกตัวอย่างมา อ่ะ เพื่อนอ่านครับ
เพื่องานธุรกิจ
เพื่องานธุรกิจเราจะใช้อันไหนได้บ้างมันใช้ได้มากบางหัวข้อใช้ได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ Lazada Facebook ได้ไหมครับ
ได้
อันนี้อีกอันหนึ่ง YouTube
ได้
ได้ไหมครับ
ได้
โชว์ YouTube ได้ไหมครับ
ได้
Line ได้ไหม
ได้
Line ก็ได้นะ ขายของออนไลน์ทาง Line ก็ได้ Google ยังได้เลยถูกไหมครับ ต่อไปครับ
เพื่อติดต่อสื่อสารหรือส่งข่าวสาร
อันไหนครับอันไหนติดต่อข่าวสาร Line ถูกไหมครับ
ค่ะ
Facebook ก็ได้
เพื่อนช่วยเต็มที่
ได้ไหมครับ
ได้
ค้นหาข้อมูล
Google
Google
YouTube
เพื่อความบันเทิง
YouTube ใช้
ได้หมด เพื่อความบันเทิงได้หมด ได้ทุกมันแทบจะทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อการศึกษา ครูคิดว่ามันก็เกือบทุกแพลตฟอร์มถูกไหม ไม่จำเป็นเฉพาะ Google อาจจะเป็น YouTube อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเสียงขอเสียงตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ แต่นักเรียนเก่งนะครับชั่วโมงนี้ มิกลองเข้า search Google
อะไรครับ
ตามหัวข้อเลยครับ Google เขาสมมุติว่าเราอยากรู้เกี่ยวกับ ต้นอะไรนะ
เบอร์ดี้
งานธุรกิจ
เอาพืชมา
พืช
ใบโหระพาเข้าไปใน Google นะ
มีการออก
นี่พิมพ์ตรงนี้เลยดูที่จอตัวอย่าง เลือกที่หนึ่งแล้วกันนะ
ใบครับ
ทำไมพิมพ์รัว
ฉันใช้อยู่ในนั้นข้างหลัง
ใบ ขึ้นมาแล้ว
ใบโห
อันที่สอง คลิกเข้าไปครับคลิกให้เพื่อนดู นี่คือการใช้แพลตฟอร์มจากอินเทอร์เน็ตคือแพลตฟอร์มของอะไรครับ
Google
Google นะ แปลว่าเพื่อนใช้ถูกไหม ถูกโดยการเข้าไปหา search ข้อมูลใน Google โหระพาสรรพคุณและประโยชน์ เลื่อนลงมาให้เพื่อนดูสิ ชื่อทางวิทยาศาสตร์เลื่อนครับเลื่อนลูกกลิ้ง สรรพคุณอะไรต่างๆมีหมดถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เปลี่ยนเพื่อนคนอื่นมา
คิว
ไป
โบ คิว
หวายมา
หายไป
ฉันพิมพ์เป็น
อ่ะ
คอมเป็น เฮ็ดหยังบ่เป็นในคอม
หวายลองมาเข้า แพลตฟอร์มอื่นบ้างนะครับ
ใช้ YouTube เลยหวาย
แพลตฟอร์มออปติมัสพราม
สามแถมหนึ่งได้เดียว
นี่ ลองใช้ YouTube ลองใช้ YouTube ดู
เอา
นั่งลงนะครับ
อ้าวในนี้ทำไมไม่เป็น
รอแป๊บหนึ่งนะครับเน็ตอันนี้คือใช้เน็ตส่วนตัวนะครับช้านิดนึง สมมุติว่าดูเกี่ยวกับบันเทิงดูเพลง TikTok อะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง
อันแรกใช่ไหม
ใช่อ๋อ
คลิกเลยครับ
สอน
พิมพ์ใช่ไหมคะ
ไม่พิมพ์ครับนี่ครับ
มีด้วยเหรอครับตัว
อ่า
Enemy down.
ก่อนไหนเหรอ
ถ้าเรากดข้ามปุ๊บ เขาก็จะได้ค่าอะไรครับ ค่าโฆษณานะครับ
อ่า
แล้วมาตกข้ามก็ได้
จะได้ไม่ต้องได้ใช่ไหม
อันนี้คือเพลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
นักเรียนสามารถเข้าใช้ได้นะครับมีใครเข้าใช้ไม่ได้มีไหม แสดงว่านักเรียนใช้ได้อย่างถูกต้องนะ
ต้อง